อันนี้ผักหนามเนี่ยครับ มันจะมักขึ้นอยู่หม่องมีน้ำซุ่มตะ นี่ อยู่ข้างห้วยข้างน้ำ นะ มันมักน้ำตะซุ่มนี่ ผักหนามไป โอ้อัว หาเก็บเอายอดมันครับ เนี่ย หลายครับ อยู่นาผมเนี่ย ปลูกไว้ มันหายอดอ่อนๆเอา เดี๋ยวนี้กำลังแทงยอดครับ นะ เบิ่งฝั่งพี้ กำลังจะออกดอกก็มีครับ เนี่ย ดอกมันจะเป็นแบบนี้ โค้งๆงอๆนะ มันจะเป็นดอก เนี่ย อันนี้เป็นดอก ดอกผักหนามนะ แต่ว่าเฮาจริงๆก็กินได้คือกัน แต่ว่าเฮาสิเอาแต่ยอดมัน นี่ หายอดอ่อนๆ อวบๆ นี่ผักหนาม เพิ่นสิมักขึ้นอยู่หม่องที่มันมีน้ำซุ่มๆตะ ข้างห้วยข้างสระจั่งซี้ นี่ฮะ โอ้ อวบ เอาไปลวกกิน ลวกกินกับป่น เข้ากันเลยยัง นี่ยอดหนึ่ง นี่ โอ้ ยอดนี้ยังเหี่ยวคัก นี่ฮะ อยู่หม่องใกล้น้ำแฮ่งอ่อน แฮ่งอวบ แต่หม่องใดบ่ค่อยมีน้ำ มันสิออกแข็งๆนะ เดี๋ยวนี้ทั้งยุงทั้งหินนะ ใกล้ค่ำแล้วครับ ต้องฟ้าวเก็บ เดี๋ยว หักเอาเลย โอ้ นี่บ่อนคันมาเนี่ย เดี๋ยว เด็ดเอาเลยครับ เดี๋ยว ยอดหนึ่ง โฟกัสนะ จริงๆเอาไปสี่ห้ายอดกินบ่เบิด แต่ว่าอาศัยเอาไปให้ เฒ่าแม่เพิ่น ลวกไปวัด เขากินสี่ห้ายอดก็ พอแล้ว นะ ถึงฮ้อนครับฮ้อนเอานั่นนี่ 5 โมงแลงเลยเนี่ย ยุงก็เริ่มออกแล้ว โอ้หลายอยู่ แสดงว่าบ่มีคนมาลักเนี่ย บ่ค่อยมีคนมาปานใด เนี่ย โอ้ยอดหนึ่ง หลายอยู่ เดี๋ยวโอ้ ผ่านมาได้ยังไงเนี่ย คือบ่เห็น เดี๋ยวโอ้ผ่านมาหลายหม่องอยู่ โอ้ผ่านหลายยอดอยู่ตัวนี้ เดี๋ยวยอดหนึ่ง ถึงย่านบ่อนคันเนี่ยนะ อันนี้บ่อนคันนะ คือตัวนี่คันมันยังนะ มาหาต่อ เดี๋ยวโอ้ยอดเนี่ย อ่อนๆอวบๆ เนี่ยฮะ หักโป๊ะหักโป๊ะเลย อันนี้ก็ยอดเงินนะเนี่ย แต่ว่าอยากสัตว์ละ แต่ว่าก็กินได้กัน แสดงว่า บ่มีคนมาหา บ่มีคนมาลัก เดี๋ยว โอ้หลายอยู่ เอาไปย้ายลวกไปวัดมื้อเช้า เพีย เฮ้ย เต็มมือละ เดี๋ยว เต็มละเต็มละ ไปกลับมาเอาไหม เอาซุ้มนี้ไปไว้ก่อน เพีย ที่เขาได้มา หลายอยู่เด้ เอาไปใส่รถไว้ก่อน